อยากนอนน่ะสะลึมสะลือน่ะน่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยค่ะ และก็กัญญาพัฒน์ยุพานิชค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสิมาติดตามแนวทางของพ่อถนอมค่ะ พ่อถนอมนี่เป็นเลขสูตรเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะจังใดวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด นี้เฮาสิมาติดตามแนวทางนำพ่อนะคะนะว่าพ่อเพิ่นสิให้เป็นตัวใดเด้อค่ะมาค่ะ เอฟ ซี มามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพ่อถนอมนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อถนอมนะคะโอ้ยจะแม่นตามหายากพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ว่าให้ไปตามพ่อหนูมาทุกงวดนะ แต่ว่าบ่เห็นพ่อแม่จ้ะ
มันเข้าเลขวิ่ง
ค่ะ
ได้เลขวิ่ง
ครับ
อ
มันืเข้ามาหกงวดเจ็ดงวดล่ะ
ม
จ้ะ
อืม
คนก็โทรมาถามพ่อพ่อก็บอกไป
ค่ะ
แต่ว่าเรียกวิ่งไม่เคยพลาดแม่นบ่พ่อ
บ่พลาด
ครับ
อ่า
อ๋อ ที่เขานี่เข้าเลขวิ่งว่าติพ่อ
ครับมันเข้าเลขวิ่งลางเที่ยมันก็เข้าเข้าตรงอยู่ลางเที่ยมันก็เข้าทั้งสองตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออแต่
แต่ยินแตะข่าว
แต่แต่เลขวิ่งนี่บ่พลาด
อืม
บ่พลาดดอก
เลขวิ่งบ่พลาด
บ่
ค่ะ
เด็กคุณพ่อถนอมเมื่อเขาดูเธอได้ยินแตะข่าวครับพวกเราตามหาอยู่
มันเข้ามาหลายงวดแล้ว เขาก็ซื้ออยู่ซุมอยู่กรุงเทพเขาก็โทรมาหาพ่ออยู่
ครับ แสดงว่า เอฟ ซี ยังหนาแน่นคือเก่า
ยัง ยังคือเก่าเขาเจ้าก็โทรมาถาม
ครับ
เป็นสูตรคือเก่านะพ่อเนาะ
งวดนี้ก็ถาม เออ
เลขสูตรเหมือนเดิม
มาว่างหันก็ปล่อยไปลงสวนเขาเจ้ามาก็บอกเขาเจ้าซื้อ
อืม พ่อบอกเขาซื้อตัวใดจ้างวดที่แล้ว
ฮะ
งวดที่แล้วบอกเพิ่นซื้อตัวใด
บ่งวดงวดนี่แหม
อ๋อ งวดนี้นั่นได้บอกเขาแล้ว
เอองวดนี่เออ เขาเจ้ามาเมื่อเช้า
แต่ว่าทุกงวดนี่มันเข้าเอ่อ
เขา
เลขวิ่ง
เขาเรียกวิ่ง เขาทั้งสองตัวเลย
สองตัวกับเขาบอก
เขา
โอ้ ก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าตัวเลขพ่อเข้าว่าซั่นคือบ่ไปหาพ่อ
เออ มันเขา
ถนอมแนวว่าซั่นโอ้ยไปอยู่บ่เห็นเพิ่นจักเทื่อไปนำฮอดโรงเรียนพู้นบ่เห็นสองรอบสามรอบ
แต่มันก็งวดนี่มันก็ตัวเก่า
งวดนี้พ่อเฮ็ดแล้วบ่จ้า
เฮ็ดแล้ว มันได้ตัวเก่าบาดนี้ตามพอเบิ่งอยู่เดียวนี่มันก็ตรงกันหลายเจ้าอยู่เดะ
ค่ะ
สูตรนี่มันเป็นสูตรไอ้ใหม่หรือสูตรเก่าพ่อ
สูตรเก่า
อืม
สูตรดั้งเดิม
สูตร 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 สูตรเก่าพอพอหักบ่เอาเลขวิ่งตัวเก่า
อืม
อืมพอมาเฮ็ดคำนวณเบิ่งแล้วมันเข้าสูตรนี่มันบ่พลาด
ค่ะ
อืม
อ่า
มันเป็นจั่งใดพ่อคือว่า อั่นถ้ามันเข้าแล้วมันบ่ผ่านมันเป็นจั่งใด
มัน
สูตรนี่
สูตรนี่กายสูตรเก่านั่นล่ะมันหักพ่อเอาตัวเทิงพ่อบ่ได้เอาตัวใต้
ค่ะ อืม
เฮ็ดเลขวิ่ง
หมายความว่าในวิธีในการจับตัวเลขนี่พ่อจับจุดได้แล้ว
จับจุดได้แล้ว
บ่เอาบ่เอาตัวเทิง
พ่อบ่เอาตัวเดียวตัวใต้ตัวมันเด่นนั่นพ่อพ่อบ่เอา
อ๋อ บ่เอาใต้ ยับ
พ่อ
อืม
มาเอาตัวเทิง
พ่ออยากมาเอาตัวเทิง
ค่ะ
ตัวนี้นี่มันแม่นยำสูงบ่ค่ะ
บาดนี้ มันแม่นบ่ใครพลาด
ติดกันจักงวดแล้วพ่อ
บ่ใครพลาด
อืม
เออ
ที่ผ่านมาไหมคะ
ฮะ
ที่ผ่านมาติดกันจักงวดแล้วที่เพิ่นเข้ามานี่
เข้ามานี่หกงวดหรือเจ็ดงวดนี่แหละ
ค่ะ ที่บ่พลาดเลยแม่นบ่พ่อ
บ่พลาดเลขวิ่ง
อ๋อ บ่พลาดเลขวิ่งค่ะเอฟ
อ๋อ
ซี
เลขวิ่งนี้ไม่พลาดเลย
เออ เข้าทั้งสองตัวเลยเด้
ค่ะ
ค่ะ
มันหักเลขพ่อนี่เลขวิ่งนี่มันสิบนล่าง
ค่ะ
อ๋อ
อ่ามันจังบ่เสียเสียว
อืมอืมอืม
แม่นจ้ะ
งวดงวดงวดที่ผ่านมามันหันตัวนึงออกบน
อืมอืมอืม
ค่ะ
ตัวนึงออกล่างมันเข้าทั้งสองตัวเลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
แสดงว่าอ่า
อืม
เออ
พ่อจะมีเลขวิ่งอยู่สองตัวแม่นบ่ค่ะบัดนี้
สองตัวเลขวิ่ง
ให้สองตัวนี้ความแม่นยำสูงบ่ค่อยพลาด
บ่ใครพลาด
สำ
พอ
สำหรับงวดนี้พ่อ
งวดนี้พอปล่อยเลขวิ่งนั่นพอปล่อยไปหกหกกับหนึ่ง
ตัวใดคะ หกกับหนึ่ง
กับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง
ค่ะ
เท่านั้นบ่เลขวิ่งหกกับหนึ่งนะคะ
อืม
เอฟ ซี
พอพ่อก็เลยว่าให้พวกกันเล็บที่โทรมานี่ซื้อหกหนึ่งหนึ่งหกเท่านั้น
ค่ะ
ให้ซื้อตัวใดพ่อ
เลขสองตัว หกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
โอ้พอ
วิ่งหกกับหนึ่งบ่มีพลาด
หกกับหนึ่งบ่มีพลาดถ้าจับคู่
ค่ะ
จับคู่พ่อจับให้หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับ
คู่เดียวเท่านั้นบ่
งวด ครับงวดงวดงวดบางหันพ่อพ่อแจกให้เขาเลย
ตัวใด
บนมันออกตัวไหน
สอง สามห้าหก
ห้าหก
ค่ะ
พ่อแจกหกอยู่ท้าย
ค่ะ
อืม
อืม
หกอยู่ท้าย
แสดงว่า
พ่อมั่นใจพ่อว่าหกอยู่ท้ายล่างละตัวไหน
อืมสามหนึ่ง
เอองวดบางหัน
สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะพ่อ
สามหนึ่งหนึ่งอยู่ท้ายหนึ่งกับหกอยู่ท้าย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ค่ะ
เข่าเบิดทั้งสองตัว
หนึ่งกับหกอยู่ท้ายโอ้
ใช่เข้าตรงหลักพร้อมพ่อ
เออ ตรงหลักพร้อม
ค่ะ
งวดนี้หกกับหนึ่งอยู่ท้าย
โอ
ครับ
ง้วดเนี่ย
หลักสิบอะพ่อบัดนี้
หก
เออ
หลักสิบเป็นเป็นตัวใด
พ่อเรียนพ่อบอกเขาไปนั่นหกหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหกสองสองสองตัวเท่านี้เลขตัวเดียวหักเป็นสองตัวมันกลับ
อืม
อาไปกลับเนาะค่ะพ่อ
ค่ะ
ไปกลับ
เนาะ ค่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหกปฏิพ่อ
อืม ถ้าเชี่ยนสิบมากเลขวิ่งนี่วิ่งหกกับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
บนล่าง
อืม
พ่อสมมติว่าอยากได้เอาอยากได้หลักร้อยพ่อจะมักตัวใดครับหลักร้อยในใจพ่อ
รักร้อยพ่อมาหา
ห้าหนึ่งหกห้าหกหนึ่ง
ห้าหนึ่งหก
ครับ ห้าหนึ่งหกห้าหกหนึ่งใช่ไหมครับ
ห้าหกหนึ่ง
ครับ
เอาหกกับหนึ่งนี่อยู่ท้าย
ค่ะ
ถ้าผู้ใดแม่นๆคือกันนี่ เอามาใส่เลย
อืม
หังพอดิพอสิแก้ให้ว่าหกกับหนึ่งอยู่ท้าย
งวดนี้
แล้วก็จำคำพ่อเว้าไว้เลย ถ้าหกมาก็อยู่ท้าย
ค่ะ
อืม
ถ้าหนึ่งมาก็อยู่ท้าย
ค่ะ
หลักหน่วย
อ่ามาหลักหน่วย
ค่ะหก
บ่รู้ว่าสิเป็นบนหรือล่าง แต่ว่าอยู่ท้าย
อยู่ท้ายแน่นอน
ค่ะ
มาล่างก็อยู่ท้าย
ค่ะ
มาบนก็อยู่ท้าย
ค่ะ
อืม
หกหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งพ่อมั่นใจ
พอมั่นใจ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อให้ว่าอันหกหนึ่งหนึ่งหกนี่มันกะถ้าแม่นว่าหกหนึ่ง
มันกับบ่แม่นอย่างบ่มาอยู่ท้ายคักโดนๆมันจังสิมาเที่ยหนึ่งอะนะ
ค่ะ
เออแสดงว่าให้กันไว้แมันบอกก็เลยให้กลับแม่นบ่
เออ มันโดนจังสิมาเป็นตัวยืนน่ะนะหกส่วนส่วนมากมันสิเป็นตัวอยู่ท้าย
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ตามสูตรที่พ่อเคยเฮ็ดมาบ่ครับ
ที่สูตรพ่อเฮ็ดมานี่พ่อมาคำนวณเบิ่งพ่อมาเฮ็ดเบิ่งมันเข้าสูตรนี่ดี
ค่ะ
อืม ค่ะบ่พลาดพ่อว่า
บ่พลาดเลขวิ่ง
ปกตินี่คือพ่อว่าให้มาหลักหน่วยก็จริงอยู่แต่ก็บ่แน่มันอาจจะ
เออ พอโทรไปกรุงเทพนี่
คือว่าเราไปกลับเนาะ
ซุ่มอยู่โรงงานนี่โหเลย
โอ้จั่งใดพ่อ
หาว่ามันเข้าแล้วนี่
อ
เลขืแล่นเลขวิ่ง
ม เลขวิ่งบ่มีพลาด
เออถ้าบ่เข้าพ่อสิเอาเงินคืนให้ซุ่ม
หืม
ลูก ลูกอยู่กรุงเทพอะนะพ่อสิใช้คืนให้เงินที่แล่นเลขวิ่งนี่
ค่ะ จ่ายแทนเลยแม่นบ่ค่ะ
ว่าจะใดก็พ่อ
อ่า
ถ้าบ่เข้าว่าจะใดก็ถ้าบ่เข้า
ถ้าบ่เข้าพ่อ